ใช้รถจอห์นเดียร์ค่ะ ซี หนึ่งสองศูนย์ มาไว้เกี่ยวข้าวโพด ใช้เขามาหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ ทำงานรับจ้างเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็ฟางอยู่ทั้งเขากะลานครสวรรค์นะคะ แล้วก็ไปโคราชนครราชสีมาและเพชรบูรณ์ ก็เกี่ยวข้าวโพด รับเกี่ยวทั่ว ก็ได้ตัว ซี หนึ่งสองศูนย์ มาก็ได้ตังค์เยอะค่ะ ชอบในการเกี่ยวที่เกี่ยวได้ไว แล้วก็ระบบสีออกมาเอี่ยม ไม่มีสิ่งเจือปน แล้วก็ประหยัดน้ำมัน เขาจะเป็นตัวคอมมเร็ว จอห์นเดียร์ ซี หนึ่งสองศูนย์ นะคะ เขาจะประหยัดน้ำมันกว่า ก็ระยะเวลา แปด ชั่วโมงเท่ากัน ตัวเก่าก็จะได้ สามสิบถึงสี่สิบ ตัน แต่ ซี หนึ่งสองศูนย์ จะได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ตัน ได้จำนวนตันได้เยอะกว่า แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าค่ะ เราก็ประหยัดตังค์ได้เยอะ ก็อยากจะแนะนำชาวเกษตรกรด้วยกันนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถเกี่ยวข้าวโพด จอห์นเดียร์นะคะ ก็ขอแนะนำตัว ซี หนึ่งสองศูนย์ นะคะ เกี่ยวได้ดีแล้วก็เม็ดออกมาสวยสะอาด แล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นตัวความเร็วรวยค่ะ